สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้ทุกคนครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะ มี แนวสิมาเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของ อาจารย์ คมเคียวไขศรีนะครับเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่น้องครับตอนนี้ผมกะยังอยู่บ้าน อ่าสายันวันลุงนะครับตอนนี้เพิ่นออกไปธุระไปเสียคานเอตี้ อ่ามื้ออื่นกะสิ เดินทางไปจังหวัดชัยภูมิครับ ไปธุระนะครับอำเภอคอนสวรรค์นะครับพี่น้องครับมองนกเป็ดน้ำหลายๆนั่นแหละ พี่น้องครับมื้อนี้ผมมีข่าว บ่ดีปานใดสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ อ่า มื้อเช้านี้ครับ แม่บ้านผมเพิ่น ไล่มาบอกครับ ไล่มาบอกว่า ยายทองเหรียญ ตายแล้วครับพี่น้อง ตกน้ำตายว่าหันก้อนผมเสียอัดคลิปพี่น้องครับก้อนผมเสียอัดคลิป อ่า ผู้ใหญ่บ้านครับเพิ่นก็โทรหานะครับ อาจารย์คมอยู่ไสตอนนี้เลยบอกว่า ผมอยู่หนองคาย เลยบอกว่าผมอยู่หนองคายนะครับผมอยู่หนองคาย แล้วมื้ออื่นผมจะไปธุระอำอ่าอ่าอำเภอ คอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิอยู่ เพิ่นก็เลยบอกว่าผม อ่าโทรมาบอกอาจารย์นะครับแจ้งให้อาจารย์ไอ้ฮู้แจ้งให้อาจารย์รู้ครับตอนนี้ว่ายายทองเหรียญตายแล้วนะครับ ตกน้ำตายครับแต่ว่าท่านได้ฮู้สาเหตุว่า อ่า ตายย้อนย้อนหยังครับ ย้อนเราเมาไปตกน้ำหรือว่าเราสิลงไปหาอหย่างมาขายกับบ่รู้คือกันเอาทีเนี่ยตอนนี้กับว่าท่านได้ฮู้รายละเอียดปานใดครับพี่น้องเลยมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ อ่าติดตามเบิ่งยายทองเหรียญให้พี่น้องได้ฮู้กันนะครับ กะ จักสิวางในเนาะพี่น้องนะครับความตายนะครับมันแขนข้อถูกบาดยาง คือจังเพิ่นเว้ามานั่นแหละครับ อืม หมดกรรมหมดเวรแล้วไม่ใช่เหรียญเอ้ยเจ้าบัดที่นี่ เอา ไป สู่สุคตินะครับไปสู่สุคติอืม หมดทุกข์หมดยากแล้วยายเอ้ยเจ้าก็เลย คอยกับว่าว่าออกนะครับ ผมว่าว่าออกสะอึกไปเลยครับสะอึกไปเลยก็คงสิปล่อยหน้าที่ให้แม่บ้านเพิ่นจัดการอยู่ทางพุ่นล่ะครับเพราะว่าผมยังติดธุระของผมอยู่ไปบ่ทันได้ดอกครับตอนนี้นะครับมันเป็นธุระด่วนนะครับ อ่า เดี๋ยว แม่บ้านผมส่งคลิปมาให้เบิ่งครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ แม่บ้านเพิ่นส่งมาให้นะครับแม่บ้านผมที่อยู่บ้านเพิ่นส่งมาให้เพิ่นบอกว่าข่อยส่งจะว่าจักเทื่อก็ส่งไปบ่ได้จักเทื่อพุ่นนะ พอดีข่อยบอกว่าสิส่งให้เจ้าก็จังส่งได้ เอาขอให้ ยายทองเหรียญ สู่ภพภูมิ ที่ดีเด้อยายหมด ทุกข์หมดโศกแล้วเจ้า เกิดชาติหน้าก็อย่าให้ มันมีชีวิตแบบนี้ พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ครับ อืมถ้าผู้ใด อยากเฮ็ดบุญหรือว่าจังใดกะจังคอมเมนต์เข้ามาได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้ที่สิ อ่าอยากเฮ็ดบุญนำยายทองเหรียญครับ